สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน วันนี้เราก็มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่ 7 ครั้งที่ 11 เรื่องเดียรถีย์ ขอให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปที่หน้า 52 เริ่มตั้งแต่เตกิระพุตตัฏฐาเนสุเป็นต้นไป กิระได้ยินว่าเตโยกติฏฐิยา อันว่าเดียรถีย์ทั้งหลายเหล่านั้น กัตตวากระทำแล้วอนุโมทนังซึ่งการอนุโมทนา มนุสสานังแก่มนุษย์ทั้งหลายพุตตัฏฐาเนสุในที่แห่งภัตอันตนบริโภคแล้วทั้งหลาย วัตตวากล่าวแล้วมังคลังซึ่งมงคลนเยนะโดยใน มีคำว่าเขมังอันว่าความเกษมโหตุจงมีเถิดสุขังอันว่าความสุขโหตุจงมีเถิดอายุอันว่าอายุวัฒตุจงเจริญเถิดกะละลังอันว่าเปลือกตมอัตถิมีอยู่อสุกัฏฐาเนนามะชื่อในที่โน้นกันตะโก อันว่าหนามอัตถิ มีอยู่ อสุกัฏฐาเนนามะชื่อในที่โน้นอันว่าอันบุคเลนะโยกขึ้นมาอันบุคคลคันตุงไปฐานังสู่ที่เอวรูปังมีอย่างนี้เป็นรูปณวัตติย่อมไม่ควรอิติอาทินาดังนี้เป็นต้นปักกมันติย่อมหลีกไปปณะก็ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอกัตตวาไม่กระทำแล้วอนุโมทนังซึ่งการอนุโมทนามนุสสานังแก่มนุษย์ทั้งหลายภัตตักเค วะในโรงแห่งภัตเทียวปักกมันติย่อมหลีกไปกาเลให้แปลไปก่อนนะครับกาเลในการวัตตานังโยกขึ้นมาแห่งวัดทั้งหลายอนุโมทนาทีนังมีการอนุโมทนาเป็นต้นภควตาโยกขึ้นมาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าอนะนุญญาตกาเลไม่ทรงอนุญาตแล้วปฐมโพธิยังในปฐมโพธิกาลมนุสสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายอุชชายิงสุยกโทษแล้วว่าไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายสุนามะย่อมฟังมังคลังซึ่งมงคลสันติกาจากสำนักติฏฐิยานังของเนรถีทั้งหลายปณะส่วนว่าพทันตาอันว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายตุณหีภูตาวะผู้เป็นคนนิ่งเป็นแล้วเทียวปักกมันติย่อมหลีกไป อิติ ดังนี้ ภิกขู อันว่าภิกษุทั้งหลาย อาโรเจสุง กราบทูลแล้ว ตังอัตถัง ซึ่งเนื้อความนั้น สัตถุแก่พระศาสดา สัทธา อันว่าพระศาสดา อนุชานิ ทรงอนุญาตแล้วว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตุมเหขึ้นมา อันว่าเธอทั้งหลาย กโรถะจงกระทำ อนุโมทนัง ซึ่งการอนุโมทนายถาสุขัง ตามความสบาย ฐาเนสุโยกขึ้นมา ในที่ทั้งหลาย ภัตตักคาทีสุ มีโรงแห่งภัตเป็นต้น ปัฏฐายะจำเดิม อิโต โยกกาลโต แต่การนี้กเถทะจงกล่าว อุปนิสินกถัง ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวกะบุคคลผู้นั่งใกล้แล้ว อิติ ดังนี้ เต โยกภิกขู อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น กริงสุ กระทำแล้ว ตะถา อย่างนั้น มนุสสา อันว่ามนุษย์ทั้งหลาย สุนันตา ฟังอยู่ วัตตานิโยกขึ้นมา ซึ่งวัดทั้งหลาย อนุโมทนาทีนิ มีการอนุโมทนาเป็นต้น อุตสาหปัตตา ผู้ถึงแล้วซึ่งความอุตสาหะ นิมันเตตวา นิมนต์แล้ว ภิกขู ซึ่งภิกษุทั้งหลาย กโรนตา วิจรันติ แปลพร้อมกันนะครับ ย่อมเที่ยวกระทำอยู่ สักการัง ซึ่งสักการะ ติตถิยา อันว่าเดรัจฉีทั้งหลาย อุชชายิงสุ ยกโทษแล้วว่าไม่ยัง อันว่าเราทั้งหลาย กโรมะย่อมกระทำ โมนัง ซึ่งความเป็นแห่งบุคคลผู้นิ่ง โมนิโน ของบุคคลผู้รู้ สาวกา อันว่าสาวกทั้งหลาย สมณสะโคตมัสสะ ของพระสมณะผู้โคดม กเถนตา วิจรันติ แปลพร้อมกันนะครับ ย่อมเที่ยวกล่าวอยู่ มหากถัง ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวใหญ่ ฐาเนสุโยกขึ้นมา ในที่ทั้งหลาย ภัตตักคาทีสุ มีโรงแห่งภัตเป็นต้น อิติ ดังนี้ สัทธา อันว่าพระศาสดา สุตตวา ทรงสดับแล้ว ตังอัตถัง ซึ่งเนื้อความนั้น วัตตวา ตรัสแล้วว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อหัง อันว่าเรา นะวทามิย่อมไม่กล่าวว่ามุนิเป็นมุนีอิติ ดังนี้การเนนะโยกขึ้นมาด้วยเหตุตุนหีภาวะมัตเตนะสักว่าความเป็นผู้นิ่งหิเพราะว่าชนาขึ้นมาอันว่าชนทั้งหลายเอกัจเจ บางพวกอชานันตาไม่รู้อยู่ณกเถนติย่อมไม่กล่าวชนาขึ้นมาอันว่าชนทั้งหลายเอกัจเจ บางพวกณกเถนติขึ้นมาคุมภาคย่อมไม่กล่าวอวิสารทะตายะเพราะความที่แห่งตนไม่แกล้วกล้าชนาขึ้นมาอันว่าชนทั้งหลายเอกัจเจ บางพวกณกเถนติขึ้นมาคุมภาคย่อมไม่กล่าวมัจเฉเรนะเพราะความตนีว่าอันเย โยกชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าอื่นมาชานิงสุอย่ารู้แล้วอิมังอติสยัตถังซึ่งประโยชน์อันดียิ่งนี้โน ของเราทั้งหลายอิติ ดังนี้ตัสมาเพราะเหตุนั้นปุคโลขึ้นมาอันว่าบุคคลมุนิชื่อว่าเป็นมุนีโหติย่อมเป็นการเนนะโยกขึ้นมาด้วยเหตุโมนะมัตเตนะสักว่าความเป็นแห่งบุคคลผู้นิ่งนะหาไม่ได้ปณะแต่ว่าปุคโลขึ้นมา อันว่าบุคคลมุนินามะชื่อว่าเป็นมุนีโหติย่อมเป็นปาปะวูปะสัมมเนนะเพราะอันยังบาปให้เข้าไปสงบวิเศษอิติ ดังนี้ อภาสิได้ตรัสแล้วอิมาคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่าปุคโลขึ้นมาอันว่าบุคคลมุนหรูโปผู้มีรูปอันหลงแล้วอวิทสุผู้ไม่รู้แจ้งโดยปกติมุนิชื่อว่าเป็นมุนีโหติ ย่อมเป็นโมเนนะเพราะความเป็นแห่งบุคคลผู้นิ่งนะหาไม่ได้จะส่วนว่าโยโยกปุคโลอันว่าบุคคลใดปันดิโตผู้ฉลาดอาทายะถือเอาแล้วธัมมังขึ้นมาซึ่งธรรมวรังอันประเสริฐปริวัติเชติย่อมเว้นรอบปาปานิซึ่งบาปทั้งหลายปุคโล อิวะวะตรงนี้คืออิวะนะครับแล้วให้ขึ้นปุคโลมาเพียงดังอันว่าบุคคลผู้ปักไคหะประคองแล้วตุลังซึ่งตราช่างทิโตขึ้นมายืนแล้วโส โยกปุคโล อันว่าบุคคลนั้น มุนิชื่อว่าเป็นมุนี โหติขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็นโสโยกปุคโล อันว่าบุคคลนั้น มุนิเป็นมุนี โหติขึ้นมาคุมภาค ย่อมเป็นเตนะโยกการเนนะ เพราะเหตุนั้น โยโยกปุคโล อันว่าบุคคลใด มุนาติ ย่อมรู้ อัตเถโยกขึ้นมา ซึ่งประโยชน์ทั้งหลาย อุโภ ทั้งสอง โลเก ในโลก โสปุคโล โยกขึ้นมา อันว่าบุคคลนั้นมยาขึ้นมา อันเราปวุจจติย่อมกล่าวก่อน มุนิให้ชื่อว่ามุนี เตนะโยกการเนนะ เพราะเหตุนั้น อิติ ดังนี้ อัตโถ ขึ้นมาตั้งอัตนะครับ อันว่าอัตว่า หิ จริงอยู่ ปุคโล ขึ้นมา อันว่าบุคคล มุนินามะ ชื่อว่าเป็นมุนี โหติ ย่อมเป็นมัคคญาณโมเนนะ เพราะโมนะคือมัคคญาณ โมเนยะปฏิปทาสังขาเตนะ อันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่า โมเนยะปฏิปทา กามัง แท้ ปณะถึงอย่างนั้น ปะทังขึ้นมา อันว่าบทว่า โมเนนะ อิติ ดังนี้ อิทะโยคคาถายัง ในพระคาถานี้ ภควตาขึ้นมา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า วุตตัง ตรัสแล้ว สันทายะ ทรงหมายเอา ตุณหีภาวัง ซึ่งความเป็นแห่งบุคคลผู้นิ่ง อิติ ดังนี้ ตัตถะโยกปเทสุ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา ปทัสสะขึ้นมา แห่งบทว่า นะโมเนนะ อิติ ดังนี้ อัตโถขึ้นมา อันว่าอัตว่า ตุชฉะรูโป ผู้มีรูปอันเปล่า อิติ ดังนี้ ปทัสสะขึ้นมา แห่งบทว่า มุนหะรูโป อิติ ดังนี้ อัตโถขึ้นมา อันว่าอัตว่า อวินยู ผู้ไม่รู้แจ้งอยู่โดยปกติ อิติ ดังนี้ ปทัสสะขึ้นมา แห่งบทว่า อวิทสุ อิติ ดังนี้ อัตโถ อันว่าอธิบายว่า หิก็ปุคโล ขึ้นมา อันว่าบุคคล เอวรูโป ผู้มีอย่างนี้เป็นรูป ตุณหีภูโตปิ แม้ผู้เป็นคนนิ่งเป็นแล้ว มุนินามะ ชื่อว่าเป็นมุนี โหติ ย่อมเป็น นะหามิได้ อทวา อีกอย่างหนึ่ง โสปุคโลขึ้นมาอันว่าบุคคลนั้นโมนยมุนินามะชื่อว่าเป็นโมนยมุนีโหติย่อมเป็นนะหาไม่ได้ปณะแต่ว่าโสปุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคลนั้นตุชฉะสภาโวจะขึ้นจะมาด้วยนะครับเป็นผู้มีสภาพอันเปล่าด้วยอัญญาณีจะเป็นผู้ไม่มีความรู้ด้วยโหติ ย่อมเป็นอิติดังนี้อัตโถขึ้นมาอันว่าอาจว่าหิเหมือนอย่างว่าปุคโลขึ้นมาอันว่าบุคคลผู้คเหตวาถือเอาตุลังซึ่งตราชั่งทิโต ยืนแล้วเจ หากว่าวัตถุขึ้นมาอันว่าวัตถุอติเรกังอันเกินยิ่งโหติมีอยู่ไซหรติย่อมนำไปเจ หากว่าวัตถุขึ้นมาอันว่าวัตถุอูนกังอันพร่องโหติมีอยู่ไซปักขิปติย่อมใส่เข้ายะถาฉันใดโยโยกปุคโลอันว่าบุคคลใดหรติย่อมนำไปปริวัติเชติชื่อว่าย่อมเว้นรอบปาปังซึ่งบาปปุคโลวิยะขึ้นปุคโลมานะครับราวกะอันว่าบุคคลหารันโต ผู้นำไปอยู่วัตถุงโยกขึ้นมาซึ่งวัตถุอติเรกังอันยิ่งเกินคือว่าขายออกมานะครับกุศลังยังกุศลปริปูเรติให้เต็มรอบปุคโลวิยะขึ้นปุคโลมานะครับราวกะอันว่าบุคคลปักขิปันโตผู้ใส่เข้าอยู่วัตถุงโยกขึ้นมาซึ่งวัตถุอูนกังอันพร่องเอวังฉันนั้นเอวะนั่นเทียวจะปนะก็แลปุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคลกโรนโตกระทำอยู่เอวังอย่างนี้อาทายะถือเอาธัมมังขึ้นมาซึ่งธรรมวรังอันประเสริฐคือว่าไขออกมานะครับอุตตมังอันสูงสุดศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัสสนะสังขาตังอันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าศีลและสมาธิและปัญญาและวิมุตติและวิมุตติญาณทัสสนะเอวะนั่นเทียวปริวัติเชติย่อมเว้นรอบปาปานิซึ่งบาปทั้งหลายคือว่าไขออกมานะครับอกุศลกรรมมานิซึ่งอกุศลกรรมทั้งหลายอิติดังนี้คาถาปาทสะโยกขึ้นมาแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าโยจะตุลังวะปักไคหะอิติดังนี้อัตโถอันว่าอาจว่าโส โยกปุคโล อันว่าบุคคลนั้นมุนินามะชื่อว่าเป็นมุนีโหติขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอิติดังนี้ปทะทวยสะโยกขึ้นมาแห่งหมวดสองแห่งบทว่าสะมุนิอิติดังนี้อัตโถ อันว่าอัตว่าเจ หากว่าปุจฉาโยกขึ้นมานะครับอันว่าอันถามว่าปณะก็โสโยกปุคโล อันว่าบุคคลนั้นมุนิชื่อว่าเป็นมุนีโหติขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นกัสสมาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ภวยะขึ้นมาคุมภาค พึงมีไซวิสัชนังโยกขึ้นมานะครับอันว่าอันแก้ว่าการนังแปลเข้าครึ่งศัพท์ก่อนนะครับอันว่าเหตุไม่ยาโยกขึ้นมาอันข้าพเจ้าวุตตะกล่าวแล้วเหตุถาในภายใต้ยังใดโส โยกปุคโลอันว่าบุคคลนั้นมุนิชื่อว่าเป็นมุนี โหติขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นเตนะโยกการเนนะเพราะเหตุนั้นอิติดังนี้อิติดังนี้อิติสองตัวนะครับปทานังขึ้นมาแห่งบททั้งหลายว่าเตนะโสมุนิอิติดังนี้อัตโถขึ้นมานะครับ อันว่าอัตว่า โยปุคโล อันว่าบุคคลใด มุนาติย่อมรู้อัตเถซึ่งประโยชน์ทั้งหลายอุโภ ทั้งสอง อิเมเหล่านี้อิมัสมิงขันธาทิโลเก ในโลกมีขันธ์เป็นต้นนี้นเยนะโดยในมีคำว่าขันธาอันว่าขันธ์ทั้งหลายอัจฉติกาอันเป็นไปในภายใน อิเมเหล่านี้ขันธาโยกขึ้นมาอันว่าขันธ์ทั้งหลายพาหิราอันมีในภายนอกอิเม เหล่านี้อิติอาทินาดังนี้เป็นต้นปุคโลวิยะขึ้นปุคโลมานะครับเรากะอันว่าบุคคลผู้อาโรเปตวายกขึ้นแล้วตุลังซึ่งตราช่างนิมันโต นับอยู่อิติดังนี้คาถาปาทสะโยกขึ้นมาแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าโยมุนาติอุโภโลเกดังนี้เป็นต้นอัตโถ อันว่าอัตว่าโสปุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคลนั้นภควตาโยกขึ้นมา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมตรัสเรียกก่อนว่า มุนิเป็นมุนี อิติ ดังนี้ เตนะการเนนะ เพราะเหตุนั้น เอวะ นั่นเทียว อิติ ดังนี้ คาถาปาทสะโยกขึ้นมา แห่งบาทแห่งพระคาถาว่า มุนิเตนะปวุจจติ อิติ ดังนี้ จบการแปลธรรมบทภาคที่ 7 ครั้งที่ 11 แต่เพียงเท่านี้ ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ขอให้กลับไปเปิดหนังสือ ทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไป ขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่าน จงเป็นผู้มีความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลี จงทุกท่านเทอญ